เทพเทวาหนุนชะตาคนทำดี พญาครุฑจิตสุบรรณ พญาครุฑคืออะไร
พระยาครุฑคือมหาเทพองค์หนึ่งที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย เต็มไปด้วยบุญญาบารมีและมีทรัพย์สินบริวารมากมาย ซึ่งมีปรากฏในตำนานของพระพุทธศาสนา ซึ่งจะส่งเสริมให้คนเรามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและมีความมั่นคง เหมือนกับองค์พระนารายณ์ทรงครุฑดังที่เราได้รับรู้รับทราบ และก็ได้ศึกษาประวัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
พญาครุฑมีคุณวิเศษอย่างไร
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญาครุฑนั้นในตำนานท่านกล่าวว่ามีอิทธิฤทธิ์และมีทรัพย์สินเงินทองพอๆกับท้าวเวสสุวรรณแต่ต่างตรงที่ว่าพญาครุฑได้รับการยอมรับนับถือจากมหาเทพทั้งหลายและชาวพุทธทั่วโลกตลอดจนถึงชนชาติต่างๆในโลกนี้ได้นับถือและให้ความสักการะกับองค์พญาครุฑจึงทำให้ตำนานของพญาครุฑเป็นที่ประจักษ์และเรื่องลือในเรื่องกิตติคุณของขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาและก็ดลบันดาลเรื่องของโชคลาภ
พญาครุฑเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไร
ในพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงตำนานของพระยาครุฑไว้ว่ามีพระยาครุฑองค์หนึ่งชื่อว่าพญาครุฑจิตสุบรรณซึ่งได้สาบานเป็นพี่น้องกับพญานาคต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ตั้งสัตตอธิษฐานว่าจะช่วยกันค้ำชูพระพุทธศาสนาและส่งเสริมคนที่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเพื่อที่จะดลบันดาลให้เขาเหล่านั้นประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน
เทพเทวาหนุนชะตาคนทำดี เรื่องจริงปาฏิหาริย์พญาครุฑจิตสุบรรณ
คำว่าศรัทธานะครับเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับไม่ว่าจะจนหรือรวย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การศึกษาจะดีหรือไม่มีการศึกษา วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับดรวัชรนนท์สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่บ้างครับ
ผมเป็นนักทำนักธุรกิจส่วนตัว
ครับ
แล้วก็เป็นนักวิจัยแห่งชาติด้วยครับ
อันนี้นักวิจัยแห่งชาตินี่ได้รับการแต่งตั้งหรือเปล่าครับท่าน
ได้รับการแต่งตั้งโดยเสนอผลงานผมเป็นเจ้าของสิทธิบัตรไทยและก็สิทธิบัตรทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับผม เอเป็นถึงนักวิจัย เป็นถึงเจ้าของกิจการ ทำไมถึงยังศรัทธา หลายๆท่านอาจจะคิดว่าคนที่เป็นถึงด็อกเตอร์ไม่น่าจะเอ่อเกิดคำว่าศรัทธาขึ้นได้ง่ายๆ
เอ่อผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับท่าน
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราเองไม่ได้เก่งแค่หนึ่งสมองสองมือ
ครับ
เราต้องมีบุญด้วยนะครับ
อืม
คำว่าบุญเนี่ยเอ่อเราก็ต้องอาศัยพุทธคุณ
ครับ
นะครับผมเองเอ่อในเรื่องของทานศีลภาวนาอยู่ครบ
ครับ
นะครับแล้วก็ในวันหนึ่งได้มีโอกาสได้พบพุทธคุณของ พญาครุฑศรีสุบรรณนะครับก็ได้มีโอกาสเนี่ยมาบูชา
ครับ ครับ
นะครับทำให้ธุรกิจต่างๆที่เราเริ่มต้นนะครับเมื่อปีสี่สองเนี่ยเริ่มต้นยอดขายเพียงเล็กน้อย
ครับ
นะเดือนหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงล้านบาทจนเติบโตปัจจุบันมียอดขายมากกว่าสิบล้าน
ครับ
ธุรกิจของผมก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับในขณะที่ เหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
นะครับวุ่นวายเนี่ยยอดขายเราก็ไม่ตกลงนะครับ
ครับ อืม
ก็มียอดขายเติบโตขึ้นมา
ครับ
ปัจจุบันนี้ยอดขายก็มากขึ้นเรื่อยๆ
พลิกดวงหนุนชะตากับพระยาครุฑจิตสุบรรณ จับเงิน จิกงาน ตีวิญญาณร้าย มีให้บูชาในราคา องค์เล็ก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท องค์กลาง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท องค์ใหญ่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บูชาได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง หก ห้า เจ็ด ถึง เก้า
ตั้งแต่บูชามาเนี่ยไม่ได้มีแค่เอ่ออย่างเดียว
ครับ
ธุรกิจแค่อย่างเดียวมีอยู่ๆก็มีเพิ่มเติมเข้ามาอย่างอย่างปาฏิหาริย์เลยใช่ไหมครับ
ก็วันนี้ มีทำ ในธุรกิจของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ
โดยเราได้สัญญาในการผลิตไฟฟ้าขายไฟให้กับการไฟฟ้าภูมิภาค
ครับ
จำนวนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสัญญา
ครับ
นะครับก็คิดว่าจะติดตั้งและสามารถ ขายไฟได้ประมาณสองห้าห้าหกอีกสามปีข้างหน้า นะครับ
อืม
นี่คือ
ครับ และน่าจะทำผลกำไร
ใน
เป็นพันล้านเลยไหมครับคิดว่า
น่าจะเป็นหมื่นล้านครับ
อืมเรียกว่าตอนนี้นี่
นะครับ
สุดยอดมากเลยนะครับกับการก้าวเดินของท่านนี่เรียกว่า
ครับ
ผลกำไรตอบแทนนี่เยอะแยะมากมาย
สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำทางท่านผู้ชมแล้วก็ทุกๆท่านนะครับว่าการที่เรามีโอกาสตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ขอให้เชื่อเรื่องของบุญของทาน
ครับ
แล้วก็ศีลแล้วก็ภาวนา
ครับ
โดยเฉพาะบุญของทานเนี่ย
ครับ
ให้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปนะครับมันมันมีอานิสงส์
ครับ
ให้เรา อย่าเชื่อมั่นว่าเรามีสมองอันเลิศนะสองมือเราเก่ง
ครับ
นะเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องดีด้วยนะครับก็คือมีบุญด้วย
ครับผม ครับปัจจุบันท่านบูชาพญาครุฑจิตสุบรรณยังไงบ้างครับ
ในตรงนี้เราก็จะเป็นใช้การบูชาแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ขอโชคลาภ
ครับ ครับผม
โดยโดยผมเองก็จะอธิษฐานว่าขอบารมีธรรมของท่านรวมกับบารมีของผม
ครับผม ครับผม
ให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพแล้วก็ขอพรจากท่านไป
ครับผม รู้สึกโชคดีไหมครับที่ได้มาบูชาพญาครุฑจิตสุบรรณครับ
ก็ต้องเอ่อต้องขอขอบคุณพระอาจารย์โตนะครับที่ท่านได้เมตตา แล้วก็ให้วัตถุมงคล ชิ้นนี้กับผม
ครับผม
ในในการประกอบธุรกิจ
ครับ
ซึ่งผมก็ขอยืนยันว่าในการธุรกิจของผมเนี่ย ก็จะต้องตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมตลอดนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดรมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คนเราจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวแตกต่างกันที่ความคิด ท่านดรวัชรานนท์มีความคิด ที่จะไม่ย่อท้อพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้ได้ จึงได้น้อมนำเอาอำนาจของพุทธคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพมาเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต จึงทำให้ชีวิตของท่านดรพบกับความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
พลิกดวงหนุนชะตากับพระยาครุฑจิตสุบรรณ จับเงิน จิกงาน ตีวิญญาณร้าย ปลุกเสกโดยพระอาจารย์โตทิตตวิริโย วัดพระบาทปางแฟน มีให้บูชาในราคา องค์เล็ก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท องค์กลาง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท องค์ใหญ่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายได้สมทบทุนสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมศาลาปฏิบัติธรรม และเจดีย์จุฬามณี บูชาได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สอง หก ห้า เจ็ด ถึง เก้า